รุก Channel
สู้ด้วยกล สู้ด้วยใจนักกีฬา ใช้ปัญญาเป็นกำลังคาดหวังผล ม้าเรือโคนเม็ดเบี้ยผูกแยบยล ชวนทุกคนล้อมวงโขกหมากรุกไทย
สวัสดีพี่น้องนักโขกหมากรุกไทยทุกท่านครับ ต้อนรับเข้าสู่รุก Channel นำแต้ม AI มาฝากทุกคนกันเป็นประจำครับ ขาว AI แดงผู้เล่น PlayOK ไม่เสียเวลาครับ เราไปศึกษากลยุทธ์ในการบุกคู่ต่อสู้ในกระดานนี้พร้อมๆกันเลยดีกว่า AI เลือกเปิดเกมขึ้นมาด้วยเม็ดครับ มาดูว่าคู่นี้จะประชันฝีมือกันได้ดุเดือดกันแค่ไหนครับผม ก่อนอื่นก็ต้องขอขอบคุณนะครับสำหรับผู้ใหญ่ใจดีที่ช่วยสนับสนุนสื่อส่งเสริมกีฬาหมากรุกไทยเข้ามาทางหมายเลขบัญชีทุกท่านนะครับ เอาละเจอเบี้ยคู่ขวาสำหรับผู้เล่น PlayOK มาเสริมโคนขึ้นมา กินตัดเข้ามาเลยครับ มาดวลเชิงเบี้ยกันหน่อย โกรธกันแต่ปางใดครับคู่นี้ มาถึงก็ซัดกันเลย เลือกใช้ม้าโยงขวา โคนซ้อนเม็ด เจอกับอุปาคารขวาหน่อย AI มา โคจรมาเจอกันได้ยังไงครับสำหรับรูปนี้ จังหวะนี้จับเรือครับ มาลองหลังโคน ดูซิว่ามีแต้มอะไร ป้องกันไว้ก่อนครับ จังหวะนี้จับม้าเด้งมาตำแหน่งนี้ ใช้เม็ดผูกยังเหนียวอยู่ AI ช็อตนี้ AI ครับ โยกมาตีปีกขวา งัดไว้ก่อน จังหวะนี้เก็บขุนผูกเรือ เอาละท่าทางจะเห็นแต้มอะไรบางอย่างแล้วสำหรับ AI จังหวะนี้ครับผมลอยเบี้ยขึ้นมาทิ่มม้า ม้าโดดหนีอยู่ไม่ได้ครับ ในเบี้ยหงาย AI ครับผมแทงสูงขึ้นไปเลยช็อตนี้ ยังเหนียวอยู่ AI เดินเรือเกาะเบี้ยหงาย หุบครับโอ้โหเอาสิคู่นี้ จังหวะนี้ครับงั้นขอกิน2ได้ไหมผู้เล่นไปโอเค กินก่อนเลยครับช็อตนี้เบี้ยหงายแลกเม็ดไป เสริมโคนผูขึ้นมา AI จับม้า เด้งมาตำแหน่งนี้ ช็อตนี้ครับไม่สนครับเดินม้ามาตำแหน่งนี้ มา เสริมโคนขึ้นมา บุกตีหน้าขุนบ้างครับสำหรับผู้เล่น PlayOK ขอสวน AI หน่อย AI ทำอะไรครับเนี่ยมีเครื่องมีขู่ซ้อนเรือซะด้วย ไม่สนครับจังหวะนี้แทงขึ้นมาเลย AI เลือกซ้อนเรือโอ้โหรู้สึกว่าจะมั่นอกมั่นใจเป็นพิเศษครับสำหรับช็อตซ้อนเรือช็อตนี้ ครับขอกินหงายขึ้นมาก่อนครับผมทำลายเบี้ยเกราะหน้าขุนขาว AI สนหรือเปล่าโอ้โห AI เขาไม่สนครับ AI เปิดแต้มนี้เลยครับผม เส้นม้าเลยช็อตนี้โอ้โห เอายังไงดีผู้เล่นโอเคโดนแต้มนี้เข้าไปครับเนี่ยจะกันยังไงครับเนี่ย อ่ะกินก่อนละกันครับ ม้าลุกอยู่ช็อตนี้โอ้โห ถึงจนได้เลยนะเนี่ยแต้มนี้ จับเรือครับผมฟาดไปทีหนึ่งสิ ดูครับเนี่ย ขึ้นบนก็ไม่ได้ด้วยครับผม อยู่ใน จังหวะที่กลืนไม่ได้คายไม่ออกครับต้องใส่เกียร์ถอยอย่างเดียวครับผมโอ้โหดูครับเนี่ย AI ก็ตบเลยครับ ใช้เรือตบไปทีหนึ่ง เพนครับ ยังไงต่อไอก็จับเรือผม ตบไปอีกทีหนึ่งโอ้โห ดุงหมดละ จังหวะนี้ครับลบครับโอ้โหถ้าเราเป็น AI ช็อตนี้จะทำยังไงดีครับเนี่ย แน่นอนครับก็ต้องกินตัดเรือเลยครับผมโอ้โห ได้เรือสองลำเลยช็อตนี้แต่ว่าผู้เล่นโอเควิเคราะห์แล้วไม่ไหวครับ หัวมันจะปวดครับผม <laughs> ก็เลย ยกมือขึ้นหัวมอบตัวกับ AI ไปณตำแหน่งนี้ครับทุกคนโอ้โหช็อตบุกที่น่าศึกษามากเลยครับ ใช้ม้าแลกโคนกินตัดเข้าไป เจอเรือซ้อนเข้าไปถึงกับ มอบตัวเลยสำหรับหมากแดงนะครับก็รับชมว่าเป็นแนวทางในการศึกษาหมากรุกไทยกัน ต้องขอขอบคุณผู้เล่น POK ทุกท่านและขอขอบคุณ ผู้พัฒนาโปรแกรม AI ครับชอบกดไลค์ถูกใจกดแชร์เป็นแฟนพันธุ์แท้หมากรุกไทยกดติดตามเจอกันในกระดานหน้าครับสหายนักขบทุกท่าน